ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิได้ออกเดินทางสำรวจสถานที่สำคัญทางด้านพุทธศาสนาในรัฐพิหารประเทศอินเดีย ระหว่างวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 จนกระทั่งถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2565 นี้ ในการเดินทางนั้นทีมงานได้ฟันฝ่าอุปสรรคหลายประการเช่นแดดร้อนจัดอุณหภูมิถึง 40 องศา โรคระบาดโควิด -19 ความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางไกลทั้งต้องขึ้นภูเขาสูงเกือบ 10 ลูก รวมทั้งถนนหนทางที่ไม่ได้สะดวกเหมือนในเมืองไทย ทางนี้ก็เพื่อหวังว่าผู้ชมจะได้ชมสารคดีสถานที่สำคัญที่เป็นจริงทางด้านพุทธศาสนา เพื่อเป็นการยืนยันว่าพุทธศาสนาได้กำเนิดและก็เจริญรุ่งเรืองในดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้จริง ขอเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดติดตามเร็วๆนี้